สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ เชฟกระทะผีสิงมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามาทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูตามฤดูกาลค่ะทุกคนนะคะ ผัดกะเพราหน่อไม้ค่ะ นะคะ อันดับแรกเราก็คือเก่าค่ะทุกคน คั่วนะคะ พวกตำกระเทียมนะคะ บักพริกนะคะ แล้วก็เอามาคั่ว เอามาผัดใส่น้ำมันนะคะทุกคน พอเพิ่นหอมแล้วก็เอาหมูสับค่ะทุกคน เอาหมูสับใส่เลยค่ะทุกคน เราก็ผัดนะคะ ผัดหรือว่าคั่วให้หมูสุกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดหลายเด้อค่ะนี่ ผัดกะเพราหน่อไม้นะคะ อันนี้เพิ่นใส่พริกแกงนำนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เพื่อความหอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะทุกคน เมนูตามฤดูกาล ช่วงนี้หน่อไม้หลายนะคะ เราก็เลยแบบว่าเอามาลองผัดเบิ่งค่ะทุกคน นะคะ หมูก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ การทำกับข้าวเนาะค่ะทุกคน <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะ อันนี้กินกับข้าวสวยก็แซ่บๆเด้อค่ะนี่ หน่อไม้เพิ่นสิมีความหอมเนาะค่ะเนาะ พอเอามาผัดแล้วแหมค่ะทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้สดเนาะค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มนะคะ เสร็จแล้วพอหมูสุกแล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะทุกคน ก็ใส่เครื่องปรุงก็จะมีพวกน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ พวกรสดี น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะทุกคน แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เครื่องปรุงเนาะค่ะ ก็จะบ่มีหยังหลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลนำเนาะค่ะทุกคน เพิ่มรสชาตินะคะ ให้หวานนะคะ รสชาติเพิ่นก็สิออกแบบว่า ก็คือจั่งผัดกะเพราทั่วไปเนาะค่ะ แต่เพิ่นสิมีกลิ่นหอมของหน่อไม้นะคะ รสชาตินัวๆนะคะ ออกหวานนิดนึงนะคะ เค็มหวานนะคะ คันผู้ใดมักเผ็ดๆก็ใส่บักพริกหลายกว่านี้เนาะค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหน่อไม้ใส่เลยค่ะทุกคน หน่อไม้ที่เราต้มจืดๆเนาะค่ะ อันนี้หน่อไม้อ่อนๆเลยเด้อค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนจั่งซี้แล้ว กลิ่นเพิ่นสิหอมออกมาเลยค่ะ กลิ่นของหน่อไม้เนาะค่ะ คันเป็นหน่อไม้สดนะผัดแซ่บค่ะทุกคน หรือว่าถ้าผัดหน่อไม้ดองอะ ก็ผัดประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราบ่ต้องใส่กะเพรา เราอาจจะใส่พริกแกงหลายกว่านี้ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะทุกคน ก็แซ่บคือกันค่ะทุกคน <coughs> ช่วงนี้เสียงแหบแห้งเนาะค่ะ ลำไยก็บ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะ เสียงแหบแห้ง
น้องจะเป็นลม
การลงคลิปก็อาจจะบ่ได้หลายคือแต่ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มท้องแก่แล้วนะแม่ค่ะทุกคน นะคะ ตอนเราก็ชิมรสชิมชาตินะคะทุกคน ชิมรสชาติแล้วนะคะ ขาดหยังเหลือหยังก็เอาใส่ตาม ปรุงรสตามใจชอบเราเนาะค่ะ เครื่องปรุงเราก็มีเบสิกนี่แหละค่ะทุกคน เบสิก เบสิกเลยเนาะค่ะเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็นี่ล่ะ มันเป็นพวกผัดนะคะ เราขาดบ่ได้คือพวกน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ผงชูรส น้ำตาล ประมาณนี้นะคะ พอเราชิมได้ที่แล้ว เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะ กะเพราก็เก็บมาจากหน้าบ้านเลยค่ะทุกคน สดๆ จากหน้าบ้านเราเนาะค่ะ เราบ่ได้ซื้อ เราปลูกผักกินเองนะคะ <laughs> นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน กระทะใหญ่มากค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เราก็ซิดๆ ให้เข้ากันเนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูตามฤดูกาลเนาะค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนกันไป บางมื้อก็เป็นผัด เป็นทอด เป็นแกง เป็นอ่อมเนาะค่ะ ปรับเปลี่ยนก็สิวนเวียนอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เมนูอาหารนะคะ อันนี้ลำไยจะถ่ายทอด ถ่ายทำเมนูที่ลำไยเฮ็ดกินกับข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ แต่ว่าบางอันที่เฮ็ด คือจั่งลำไยว่าล่ะ บางอันที่แบบเรารีบๆจั่งซี้ เราก็บ่ได้ถ่ายนะคะ บางเมนู จะถ่ายบางเมนูที่ว่าโอเคแบบพร้อมนะคะ ที่แบบว่าลางเทื่อเฮ็ดพร้อมกัน หรือว่าลำไยเป็นคนเฮ็ด สมมุติว่าอ้ายชายบ่ได้ว่างมา หรือว่าอ้ายชายเฮ็ดแต่ลำไยบ่ได้ว่างมาถ่ายจั่งซี้นะคะทุกคน นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน นะคะ บางเมนูก็เฮ็ดให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บางเมนูก็บ่ได้เฮ็ดให้รับชมนะคะ อันนี้ก็ตักสองจานคือเก่าค่ะทุกคนนะคะ มาทักทายพี่น้อง ทักทายทุกคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะ กับเมนูตามฤดูกาล ผัดกะเพราหน่อไม้ค่ะทุกคน น่ากินบ่คะ ฮ้อนๆเนาะค่ะ กินกับข้าวสวยค่ะทุกคน โอเคเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย